สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ วันนี้ยายจะพาไปดูแตงร้านของยายนะคะ หลังจากที่ยายใส่ปุ๋ยทางดินและพ่นทางใบนะคะ ไปดูลูกของเขาเลยค่ะ ปลูกแค่6ต้นเท่านั้นนะคะ ดูลูกค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ปลูกแค่6ต้นก็กินไม่ทันแล้วนะคะ ผักปลอดสารพิษค่ะ ปลูกไว้กินเลยนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ วันนี้ยายจะมาเก็บแตงร้านนะคะ นี่ค่ะ ถึงลูกเขาจะไม่สวยนะคะ แต่เราก็ภูมิใจค่ะ เราก็ดีใจนะคะ ที่เราได้กิน ผักปลอดสารพิษนะคะ แล้วก็ปลูกด้วย ลำพังน้ำแรงของเรานะคะ ปลูกด้วยมือของเราเองค่ะ ดีใจค่ะ ลูกนี้ก็สวยอยู่นะคะ ได้เยอะเลยค่ะ อันนี้ยังเก็บไม่หมดนะคะ ยังเก็บไม่หมดค่ะ ใส่ปุ๋ยทางดินยายก็ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะคะ ฉีดพ่นทางใบยายก็ ใช้ ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ ผสมน้ำค่ะ แล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะคะ ออกลูกมาเยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ ปลูกปลอดสารพิษนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่าพ่น สารเคมีเลยนะคะ ปลูกไว้กินค่ะ มีความสุขที่เราได้กินผักปลอดสารนะคะ โอ้ยเยอะแยะเลยค่ะ ทางดินแล้วก็ให้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ น้ำขี้วัวด้วยค่ะ แล้วก็ปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้ยายฉีดพ่นครั้งเดียวเองนะคะ ทางใบ เขาก็จะมีเพลี้ยอยู่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราปลูกกินนะคะ เราไม่ได้ปลูกขาย อันนี้มาอัปเดตแตงร้านนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ